เข้ามา โอเด็ตขยับมา ขยับเก้าอี้หน่อย ขยับเก้าอี้หน่อย เจ้า ไอ้เอกกำลังทำอันนี้ก่ะ คุณเป็นเอกเจ้าของร้านกับรางอันนี้อยู่ อัน ใช้เซลฟี่กะ
เอาหัวเอาลงเลยเหรอ
เอาหัวลงหน่อย บ่บังป้าย เออ อากาศถ่ายรูป โอ้ อีนี่ก็ไปต่ำล้ำ
ได้หรือยังค่ะ
เดี๋ยวก่อน ปุ้นปุ้น ตะปุ้นปุ้น อันเอากล้องมาใส่ขานี่ก็ได้เหรอ เออ เด่นนภาเอากล้องมาใส่ขา เอา บ่ได้กิ๋นละก๋วยเตี๋ยว มาถ่ายรูป ไปตี้ไหนถ่ายรูป 3 ชั่วโมง กิ๋นก๋วยเตี๋ยวแต่ 5 นาที จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวแต่มันปรุง 5 นาที เออ ยกมือ เอาหัวใจ หัวใจ
วัยรุ่นหน่อยอี มินิ
หัวใจ มินิฮาร์ท เออ มินิฮาร์ท อันอย่างเป๋น อันอย่างแย่งขิงแย่งข่ายแม่ มินิฮาร์ท <laughs> มินิฮาร์ทสวยๆ รอน้องเด่นตั้งกล้อง โอเด็ตแป๋งหน้างามๆ เปลี่ยนไป โอเด็ตไปยืนมุมเพ เปลี่ยนมุม โอเค
พี่สาวนี้นะเจ้า
เจ้า เด่นนภาอย่าง เด่นนภาได้กล้องแล้วเหรอ
ได้แล้วเจ้า
โอ้
มาเข้าแล้ว
ป่านนี้ เด่นนภาไปแล้ว เด่นนภาจะใช้วิธีไหน
กดเด่นอะ
กดอะหยังกล้องอะ โห กล้องวางมือบ่ได้กะ
แล้วต้องตั้งกันนะ
เอากล้องวางมือ เอากล้องวางมือ ไม่ได้เหรอ
เอาพี่สาวมาเข้าตัว
โอ้ โอเด็ตสูงก็เครื่องเด้งบังป้ายเป็นเอกไปหมด มันเป๋นหยังบังเจ้ามันเตอะ <laughs> อาจจะถ่ายรูปใช่ไหม รอกล้องกำเดียว อันนี้ท่าหยังเจ้า
มินิฮาร์ท มินิ
อ๋อ มินิฮาร์ท ปารอ มินิฮาร์ทเนาะ โอเค เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า โอเด็ตนำท่า กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นเอกลำอร่อย ว่าเลยว่าพร้อมกัน
ก๋วยเตี๋ยวเป็นเอกอร่อยลำเจ้า
เออ เลิศ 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 นะ มา เดี๋ยวจะมาแตนนั้นนะ คนเฒ่าอันเจียงฮายเนาะ วันนี้เป๋นคนเจียงใหม่เนาะ ได้หรือยัง โอเด็ต
มันตั้งเวลาบ่ได้ มันวางมือบ่ได้
เออ อันก็บ่ได้ถ่ายแล้วอี้
อันจะขอไผ
เออ ใผจะมาตั้งเวลา อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายหื้อ
พี่สาว
เดี๋ยวจะถ่ายหื้อ มา
พี่สาวต้องมาเข้า น้องอีทจะเป๋นคนถ่ายหื้อ
ครับ พี่สาวต้องมาเข้า อ่ะ
ไอ้น้อย ไอ้น้อยมาเลย ป้าอ้อยใจละ
มา
เอากล้องเฮา เปิดกล้องเปิ้นตัวเอง
เจ้า ถ่ายเลย อ่ะ กล้องตางเพเจ้า อันนี้กล้องเพเจ้า เออ นะ อ่ะ อันนี้เฮาเรียนเชิญตากล้องพิเศษมา เอาออกก็ได้เจ้า ต้องไปชอบโปรแกรมตั้งเวลามา เนาะ ถ้าบ่อั้นก็บ่ได้ถ่ายละ
โอ้ อีแม่เปิ้นเอาโทรศัพท์พอเลขอย่างเดียว
ฮะ อ่ะ อันนี้เอาครึ่งตัว โอเค อ่ะ
พี่สาวมาเข้าแหละ
อ่ะ เดี๋ยวพี่สาวจะไปเข้าตวย เอามา โอเค ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะเจ้า ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก เอาได้สามคน สี่คน ห้าคน ฮะ
เอาประสานเสียงกันได้ก่อนก๋วยเตี๋ยวเป็นเอกอะ
ว่าใหม่ก๋วยเตี๋ยวเป็นเอกอะอย่างเหรอ อะอย่างอาร่ำอะอย่างว่าใหม่เหรอ
อ่ะหนึ่งสองสาม ก๋วยเตี๋ยวเป็นเอกรสเด็ดเจ้า โอเค